ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการสามัคคีธรรมผ่านทางออนไลน์นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ช่วยกันนะครับ กดแชร์ไปนะครับ หรือว่ากดไปเตือนเพื่อนๆนะครับ เพื่อเราจะพี่น้องนะครับ เพื่อเราจะเข้ามานะครับ หรือว่าบางคนก็แชร์หน้าฟีดของตัวเองนะครับ บางคนก็คัดลอกลิงก์เอาไปวางใน LINE ไปวางใน Messenger ได้เลยนะครับ พี่น้อง สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยเวลาเริ่มไลฟ์เนี่ยก็จะมาไม่ค่อยตรงกันแล้วแต่สัญญาณความแรงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องในค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรานะครับ เป็นเวลาที่ดีที่เราได้เข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน เราจะมีโอกาสเตรียมใจด้วยกันนะครับ กับบทเพลงคำอธิษฐาน พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชา พระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชา พระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ครั้งหนึ่งพระบิดา พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชา พระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริงให้แผ่นดินพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลาง เรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์ พระเจ้านิรันดร์ อาเมน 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 ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน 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 ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์ พระเจ้านิรันดร์ ข้าแต่พระเจ้า ในค่ำคืนวันนี้ เราขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา เมื่อเราจะเริ่มต้นในการนมัสการ เราจะเริ่มต้นในการสามัคคีธรรมด้วยกัน ขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในบ้านของเรา ขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในครอบครัวของเรา ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์ พระเจ้านิรันดร์ อาเมน ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้อง ก็เรามอบเวลาต่อไปนะครับ ให้กับพิธีกรผู้ดำเนินรายการเลยครับ